ครับ สวัสดีครับ 16 นาฬิกาครับ ของมื้อนี้ครับ ต่อนกในห้วงเดือนมีนาคมแล้งๆ แห้งๆ ครับผม มื้อนี้มากับท่านรองคือเก่าครับ กับเซียนร่อง เซียนร่องนี่เพิ่นไปเฮ็ดงาน มื้อนี้เพิ่นกลับมายามบ้าน ก็เลยพากันมาต่อนก เซียนร่องมาสอง ใส่ไปนี่ตัวหนึ่ง ของผมอยู่พี้นะครับ ของเซียนร่องอยู่นี่ตัวหนึ่ง นี่กกขามนี่ครับ ของท่านรองนี่อยู่ทางเทิงพุ้นครับ พุ้นสามตัว เอานี่ครับท่านรองครับ พบพ้อกันแล้วครับบาดนี้ หลายมื้อบ่เห็นหน้าเห็นตา ยากงานผู้ใดก็ดี เอา นกผมเอาเจ้าเสือคิมออกมาครับ ช่วงนี้มีแต่เจ้าเสือคิมตัวเดียว เพราะว่าเจ้าบิ๊กจิ๋วลงเลยครับ ทายขนแล้วก็เหลือเสือคิมกับนกฝึก ผมใส่ไปต้นพูน พี่น้องเห็นพวกแค่แม่ม นกเขาเจ้าโดนแล้วล่ะ บอกเซียนร่องไปเบิ่ง เพิ่นก็บ่ไปเบิ่งให้ บาดนี้อีแหลวเข้าติครับ บาดนี้ เดี๋ยวไปไกลๆ อีแหลวเข้าครับ สูดเจ้าเสือคิมมันแฮง ตอนผมแบ่งนำพ่อแอ้ก็ย้อนแหลวนี่แหละครับ เข้าสูดเพิ่น บาดนี้ก็แหลวเข้าไปสูดอีกแล้วครับ ให้เซียนร่องไปเอาลงมาเบิ่งพุ้น มันจั่งใด สิได้เอาเพิ่นลงเลยล่ะครับ นี่เซียนร่องกำลังมาครับ แต่ว่าตอนก่อนแหลวสิเข้าไปนั่น นกนี่เข้าไปสองโตครับ เข้าไปร่วม กำลังสู้กันอยู่ โอ้ย เอาละผมเบิดเลยครับบาดนี้ มันสิตื่นแล้ว แต่บ่ได้หยุมดอกครับ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ ให้เซียนร่องแล่น 100 เมตรเลยครับไป โอ้ย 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 ผมเบิดเลยบาดนี้ มันก็สิหลบไปอีกแล้วครับ โอ้ รอเซียนร่องมาฮอดก่อนครับ เป็นจั่งใดบุ คันดวงดี คันแม่นนกถืกก็สิแม่นถืกตะกอนพุ้นล่ะครับ ตะกอนแหลวเข้าไป สิแม่นแหลวเห็นก็บ่จัก เห็นนกติดหรือจั่งใด อ่ะ เซียนร่องมาแล้วครับ มา เป็นจั่งใด เอ้า คือเห็นดิ้นปั๊บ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 ในเพนียดพี่น้อง โอ้ เจ้าเสือคิมจัดแต้มให้อยู่ครับ เอาเบิ่งสมหน้าสมตานำกัน แหลวได้หยุมบ่ร่อง เอาเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้อง เอา นี่ครับ ผม เชลยเจ้าเสือคิม แต่ย้ายค่ายมาอยู่นำผู้ใหญ่น้อยนี่แต้มที่ 2 ครับ โอ้ย สิบ่ออกมาหกเจ็ดเทื่อแล้วบ่ หัวก็ได้นี่ล่ะครับนี่ เป็นวัยรุ่นครับ คอกำลังลาย บ่ทันได้รู้จักหยังดอก
จะเบิ่งตัวผู้ตัวแม่
เออ เอาวัยรุ่น วัยรุ่น โอ้ย ตาย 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 เสือคิมคือเป็นแนวนี้เนาะ บาดลบบัก 800,000 แล้วเนาะ ล่อง เอาปลด เดี๋ยวให้เซียนล่องปลดเบิ่งก่อนครับ ลูกนกเก่าคือเก่าละหมานอยู่
มันอยู่ มันกินดอกอันนี้
6 7 8 9 10 11
โอ้ย หางนกหนุ่มๆ เนาะ กำลังห้าวๆ บ่ทันรู้จักหยังครับผม ตะเข็บดากทีจัดตัวผู้อยู่ดอกครับอาจารย์ เนาะ ก็ถือว่าหมานละต่อยามนี่ ลูกนกก็เอาไว้ก่อนครับ เอาพี่น้องเบิ่งโฉมหน้าก่อน แหลวโสบ โอ้ย แหลวกระมืบใหญ่ครับ มีบาดแผลบ่ล่อง
บ่มี บ่มี
โอ้ย ตาย ตาย พี่น้องเอ้ย นกผมบาดนี่ เป็นไดบุบาดนี่ เดี๋ยวให้มันตั้งลำดีๆ ก่อนล่อง
มันข้องอัน สอมันแค่ทางหลังคือยังข้องอันนั้นคืองาม แต่เส้นเดียวเรียงลงมาเลย
นี่ครับ แต่ว่าบ่มีบาดแผลดอกครับ แต่ว่าขวัญกำลังใจนี่ตกบัก 800,000 เลยนี่ หัวกับฟื้นยังสิมาพ้อแหลวอีก โอ้ย แหลวกระมืบใหญ่ครับอาจารย์ คันแม่นผมนี่แล่นบ่ทันครับ เซียนล่องครับ
นักรบ นักรบต้องมีบาดแผล
เซียนล่องมันแล่นเร็วแน่
ตอนนี้ก็ดัง
โอ้ย ดังเหินเลย เอาหวัดดีครับ อาจารย์เอฟซีเพิ่นนะแม่
สวัสดีครับ
เออ โอ้ย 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 บาดนี้จบเลยบาด
ใครอยู่คนขายยาวแล่น
บ่เอาเลย
เห็นบ่นี่นก เห็นบ่นี่
หมูก็ใส่ มันเป็นแต่ย่านพะโล้เนาะ คุ้มเนี่ย คุ้ม มันติดแต่โดนแล้ว เออ เอา ลองมึง ลองมึง
เอาอยู่เว้ย
เอา ใส่ถุงเรียบร้อยครับ อาจารย์ ก็รอเบิ่งมื้อแลงอีกเทื่อหนึ่ง จั่งใดก็จั่งสิอัดคลิปอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่ากล้องเป็นจั่งใดบุครับมื้อนี้เนาะ สุดัวสิเหลียจั่งใดบุ โอ้ย บาดนี้หานกใส่เนาะมาเล่นบาดนี้เนาะ เอา หนึ่งแต้มครับ ยังบ่ได้สรุปครับ คันนี้ก็จั่งสิอัดคลิปต่อไปครับผม
ครับ ครับ